สวัสดีครับวัยรุ่นวันที่ 7 กันยานี้นะครับ นับถอยหลังอีกไม่กี่วันนะครับ กับงาน SIX Engine Oil หรือ SIX Thailand นะครับ บอส SIX 9 บอส69ของแล้วนะครับ ผมขอย้ำตรงนี้นะครับ ผมปิดรับสมัครเวฟตลอทุกรุ่นวันที่ 3 กันยายนนี้นะครับ งานเราจัดวันที่ 7 กันยานะครับ เนื่องจากวันที่ 4 ต้องจับฉลากครบทุกรุ่น 10 รุ่นนะครับ เงินรางวัลรู้อยู่แล้วเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าผมฝากไปด้วยกับเวฟตลอทุกรุ่นนะครับ ปิดรับสมัคร 3 กันยา และใครที่จะจองเต็นท์นะครับ ที่จะนำรถมาแว้นหรือมาแข่งที่งานนะครับ ปิดวันเดียวกันเลยนะครับ 3 กันยานะครับ ไฮไลท์ในเวฟตลอนะครับ รุ่นที่ 1 นะครับ 67 ไม่ชักนะครับ รุ่นที่ 2 66 ชัก 5 นะครับ รุ่นที่ 3 ตลอหลักเดิมนะครับ รุ่นที่ 4 72 ชัก 9 และรุ่นสุดท้ายไฮไลท์เวฟอวตารนะครับ มีทั้งหมด 5 รุ่น เงินรางวัลในแต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะครับ
ช่างซีกันซิ่งครับ
เอาเป็นว่าเจอกันนะครับ 7 กันยาฝากไว้ด้วยกับงาน SIX Engine Oil นะครับ เต็มระบบบอสซิกนายจัดให้ของรางวัลมากมายภายในงานแจกเพียบแล้วพบกันครับ จอหอโคราช
รวมกับวุฒิกระทุ่มแบนครับช่างซีกันซิ่ง 12.180 ครับ ดูเวลาขณะนี้ครับ 12.610 ครับ